ไปอาบน้ำไหม
อาบเร็ว
หึ
อาบเร็ว
ไม่ใช่หนู
เอา
พูดเยอะนะเรา
น่าจะมัน
พี่ไคเป็นอะไรอ่ะ
น้องขาย
ปูที่นอนให้แม่ยัง
ไปแล้ว
พี่ไคทำยัง
ทำเร็ว
พี่ไคเป็นเด็กดีไหม
ดีอยู่แต่ว่าติดเพื่อน
ใครติดเพื่อน
ที่ใคร ติดเพื่อนแล้ว แล้วก็บ่นแล้วก็ขี้บ่นหนูด้วย
ฮะ
อุ้ยตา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 ย
เวลาแม่ไม่อยู่แล้วพี่ไข่ก็ขี้บ่นหนูด้วย
เอ้ยจะสนุกสนุกอ้าย
ขี้บ่นยังไงอะครับ
หนูทำอะไรผิดก็ไม่รู้
เซ
อืม ผิดมากเลยเหรอ บ่นมากไหม
บ่นมาก
บ่นแบบไหนอะ
เกือบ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 แกดูสิที่มีเกมหนึ่ง
เล่าให้ฟังหน่อย
แต่ดูหนูทำตัว